สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพียวไหลสวยรวยเสน่ห์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะนำความสุขนะคะมาสู่กับทุกท่านนั่นเองค่ะ และมือนี้ค่ะอยู่กับน้องติ๊กสาวบ้านนาค่ะ
ค่ะน้องนัทสาวบ้านเมืองค่ะคุณผู้ชมและแน่นอนนะคะมาพบกับพวกเราสองคนแบบนี้นะคะก็จะต้องมีสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะอย่างปลอดภัยอย่างมีสุขภาพที่ดีนะคะเตรียมตัวที่จะแบบก้าวสู่อายุแบบว่าเป็นสตรีวัยทองวันนี้เราก็เลยพูดถึงสตรีวัยทองนั่นเองคุณผู้ชม
ค่ะ แม่แล้ว แม่นะคะพูดถึงเรื่องวัยรุ่นวัยสาวกันไปค่อนข้างเยอะแล้วมื้อนี้ขอนะคะมีหาข้อมูลดีๆค่ะมาแนะนำสำหรับนะคะสตรีวัยท้องนั่นเองค่ะซึ่งหลายท่านโทรกันเข้ามาว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับนะคะการลดอาการความร้อนวูบวาบในร่างกายของสตรีวัยท้องเนี่ยหาข้อมูลมาเว้าสู่กันฟังแน่ว่าจะเฮ็ด่จังใดเพื่อให้ความร้อนนะคะในร่างกายของสตรีวัยท้องน่ะมันลดลง
อืม ค่ะ ใช ใช่แล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันมีท่าบริหารที่ช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ค่ะคุณผู้ชมเป็นท่าบริหารแก้อาการร้อนวูบวาบของสตรีวัยทองค่ะคุณผู้ชมยิ่งฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะคะยิ่งเสื่อมถอยลงค่ะระดับฮอร์โมนต่างๆก็จะลดน้อยลงแล้วเราก็จะมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นกว่าปกติอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแบบ
ค่ะ อืม
คือเราไม่ได้แบบวัยรุ่นเหมือนเดิมแล้วอะถ้าเราวัยทองแล้วเราก็จะต้องแบบว่าเหนื่อยกว่าปกตินั่นเองวันนี้เราเลยมีข้อแนะนำดีๆค่ะเขาบอกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยนอนราบกับพื้นแล้วเอาขาทั้งสองข้างเนี่ยแนบชิดบนกำแพงก็คือเป็นรูปตัว L แบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมนะมีรูปประกอบให้นะ
แม่นแม่น อ๋อเป็นตัว L อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าทำได้ประมาณ สามถึงห้า นาทีก่อนแล้วพอนานๆไปเริ่มชินแล้วก็ทำประมาณสักวันละสิบนาทีหรือยิ่งถ้ารู้สึกว่าแบบมีสมาธิมากขึ้นหายใจเข้าหายใจออกก็จะทำให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนเพิ่มมากขึ้น
อ๋อลดอาการแล้วนี่ของสตรีวัยท้องได้เป็นอย่างดีพร้อมแม่น่บ่ค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาการที่เกิดขึ้นบ่ได้ขึ้นอยู่กับอากาศบ่ได้ขึ้นอยู่กับนะคะเสื้อผ้าที่เราสวมใส่แต่ว่ามันเป็นนะคะฮอร์โมนในร่างกายทั้งนั้นฉะนั้น่เมื่อมีนะคะท่าที่บริหารภายนอกแล้วก็ควรที่จะไปหาอาหารนะคะมาบำรุงฮอร์โมนค่ะอาหารที่มีพวกไฟโตเอสโตรเจนจำนวนมากบ่ว่าจะเป็นพวกธัญพืชงาดำนะคะหรือว่าเป็นถั่วเหลืองก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม ใช ใช ค่ะ ใช่ เป็นน้ำเต้าหู้อะไรอย่างนี้นะก็จะพบได้มากในถั่วเหลืองนะคะซึ่งพวกที่เราพูดไปเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมไปเข้าไปในร่างกายเยอะพอสมควร้เลยกว่าจะได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าแบบ
ค่ะ โอ
คือไม่ได้กินอยู่ทุกๆวันเนาะอะไรอย่างนี้ใช
นะ แมนก็คือว่ากว่าจะเห็นผลมันต้องใช้ระยะเวลาในการทั้งนะคะบริหารทาทั้งไปหาพวกธัญพืชมากินมันจะดีกว่าบอดหามีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่สามารถเห็นให้คุณนะคะอาการเหล่านี้คือบอกว่ามันลดลงจนหายไปในที่สุด
่ อืม ใช่แล้วค่ะ
เพียงแค่คุณนะคะมีซินเดียนะคะแล้วกินหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ใช
รับรอง่ค่ะอาการของคนวัยท้องนะคะจะบรรเทาลงจนคุณนะคะสามารถที่จะดำเนินชีวิตเหมือนวัยสาวๆเลย
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมมีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยนะพี่ติ๊กว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยเราก็ทานน้ำนมถั่วเหลืองอยู่เป็นประจำทุกวันแล้วจะแบบช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนให้เราแบบได้เยอะขึ้นไหมก็มีค่ะถามว่ามีจริงๆคุณผู้ชมแต่เขาบอกว่าในน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยคือจะมีสารสกัดที่เป็นเป็นถั่วเหลืองก็จริงแต่จะมีแป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยมากพอสมควรอาจจะทำให้เราเป็นโรคอ้วนก็ได้หรือมันอาจจะเพิ่มปริมาณน้ำหนักของเราได้
ค่ะ อืม อ่าแต่ว่าสำหรับของเฮานะคะสกัดมาจากจมูกถั่วเหลืองค่ะซึ่งนะคะคำว่าจมูกส่วนมากสารอาหารมันจะไปกระจุกอยู่หม่องนั้น
อืม อืม ใช
บ่ว่าจะเป็นนะคะน้ำนมเขาบ่ว่าจะเป็นนะคะของเขาก็จะเป็นจมูกถั่วเหลืองนั่นเองค่ะซึ่งมีนะคะไฟโตเอสโตรเจนหรือว่าสารทดแทนฮอร์โมนเพศหญิงนะคะมากกว่าแป้งถั่วเหลืองเนี่ยถึงยี่สิบเท่าซึ่งตามปกตินะคะท้องตลาดเพิ่นมักจะใส่เป็นแป้งถั่วเหลืองถ้าว่าเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือว่าของเฮาเนี่ยเข้มข้นมากกว่าท้องตลาดถึงยี่สิบเท่า
่ ถั่วเหลืองใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะสารสกัดที่มีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากตังกุยนะคะเป็นสมุนไพรจีนค่ะคุณผู้ชมที่ช่วยปรับสมดุลแบบองค์รวมของเพศหญิงเลยค่ะแล้วก็มีคอเอนไซม์
นั่นเองนะคะ
คิว เท็น ค่ะที่ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระได้นะคะให้กับพลังงานเซลล์ค่ะ
ค่ะมีสารนะคะสกัดจากเมล็ดฟักทองค่ะที่อุดมไปด้วยสารแกมมานะคะโฟโทฟิลอสนั่นเองค่ะซึ่งสารตัวนี้จะไปต้านการอักเสบนั่นเองค่ะและไปซอยลดอาการกลั้นปัสสาวะบอยู่ค่ะเหมาะมากๆเลยสำหรับสตรีวัยท้องที่กลั้นปัสสาวะบ่ค่อยอยู่
อืม ใช
นะคะและยังมีสารสกัดนะคะจากพวกเปลือกสนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยนะคะจึงเฮ็ดให้โตนี่นะคะแบบว่าเขาไปซอยบำรุงผิวพรรณเขาได้เป็นอย่างดีจึง่เฮ็ดให้คนที่กินซินเดียนะคะนอกจากจะมีภายในที่เราผิวพรรณยังดีวิตามินอีคอลลาเจนอีกต่างหากนะคะ
่ ใช ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยสารสกัดเหล่านี้ก็จำเป็นมากๆเลยนะคะที่ช่วยไปเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงของเราเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็คงที่ด้วยแถมยังพวกลดอาการที่เกิดสิวเกิดริ้วรอยรอยหมองคล้ำรอยเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยอันควรก็สามารถลดสิ่งเหล่านี้ไปจากใบหน้าคุณผู้ชมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะก่อนจะกินอีหยังค่ะลองสังเกตหลังกล่องสักนิดนึงนะคะว่ามันคู่ควรที่จะมาดูแลนะคะสุขภาพของเขาหรือบอสำหรับท่านใดที่อยากนะคะลดอาการของสตรีวัยท้องที่อาจจะเป็นตัวเองเนี่ยเป็นหรือว่าอาจจะเป็นคนข้างกายนี่เป็นเนี่ยสามารถที่จะแนะนำให้เพื่อนกินตัวนี้ได้รับรองค่ะว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะมีอย.สำหรับท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยและโปรโมชั่นสำหรับมื้อนี้จนถึงวันที่เก้ามีนาค่ะน้องนัทค่ะ
อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถซื้อสินค้าชิ้นที่สองได้นะคะลดราคาไปเลยค่ะคุณผู้ชมถึง
นะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถึงวันที่เก้ามีนาเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องรีบหน่อยนะคะสินค้าแบบว่าทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็มีคนสั่งเข้ามาเรื่อยๆเลยนะต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกันให้ดีๆค่ะไม่อยากให้พลาดสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ
โอ้โอ้ ค่ะ น่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราไปพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะมาว่าถึงเรื่องเลิฟเวอร์นะคะสิ้นเดียวว่ามันดีจังใดกันแน่ค่ะ
ค่ะ
ที่จะมีประจำเดือนนะคะดิฉันจะปวดหลังมากล้าวไปจนถึงบั้นเอวนะคะครั้งแรกที่รับประทานเพียงแค่หนึ่งแผงเท่านั้นรอบเดือนจะย่นระยะเวลาเป็นสิบกว่าวันจะเหลือแค่เพียงห้าวันนะคะจะไม่มีกระปิบกระปอยเลยนะคะอกที่เคยหย่อนคล้อยก็จะกระชับเต่งตึงขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมน จะมีสิวขึ้น ก็จะไปคลินิกก็หมดเป็นหมื่นผิวมันตอนดีตอนทำพอฮอร์โมนเราแย่ก็จะเป็นมาอีก ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซินเดียรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา ผิวสิวเนี่ยก็เหมือนจะลดลงเยอะ จะเห็นผลชัดๆก็ประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าจมูกถั่วเหลืองของซินเดีย มันให้ปริมาณฮอร์โมนผู้หญิงถึง ยี่สิบ เท่า ซึ่งมากกว่าผลิตภัณฑ์ท้องตลาดทั่วไป มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกว่าระบบร่างกายภายในของใบหม่อนเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เพียวไลฟ์ซินเดรีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิง สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วง เพียวไลฟ์เลเวอร์
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้ามาสู่ส่วนที่หลายท่านรอคอยกันค่ะในช่วงเพียวไลเลิฟเวอร์นั่นเองค่ะซึ่งมื้อนี้จะมีคนมาแชร์ประสบการณ์นะคะความประทับใจเกี่ยวกับตัวซินเดียของเขานั่นเองค่ะส่วนมื้อนี้ค่ะแขกรับเชิญจะเป็นผู้ใดนะคะเดี๋ยวให้น้องนาเป็นคนแนะนำกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับพี่เอกอดิศรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เห็นไหมเราบอกแล้ว
สวัสดี
ครับ
ว่าจะต้องเจอกันอีกแล้วนะคะคุณผู้
ค่ะ
แน่นอนครับ
ชมแล้ววันนี้ก็มาแปลกอีกเช่นเคยนะพี่ตีเขาเขามาจะมาเล่าถึงประสบการณ์ความหลงไหลของซินเดรียกินเองเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นภรรยาครับ
อ๋อเป็นเป็นคุณภรรยาแล้วเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าถึงประสบการณ์ที่คุณภรรยาเนี่ยมีต่อซินเดียหน่อยหรือว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาทางด้านสุขภาพอะไรบ้างเอ่ย
อ่า ใช่ อ๋อคือจริงๆแล้วว่าภรรยาพี่คือมีลูกหนึ่งละ
อืม
อ่าก็แต่งงานไปเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วก็มีลูกลูกน้อยด้วยกันหนึ่งคนส่วนปัญหาในสุขภาพร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วว่าแฟนแฟนภรรยาของพี่อะคือไม่มีปัญหาอะไรมากมายหรอกแต่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่คือแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยพูดถึงกัน
อือหือ
นั่นก็คือปัญหาเรื่องกับช่องคลอดแห้งหรือว่ามดลูกแห้งนั่นนะประมาณนั้นนะครับ
อืม แบบว่าไม่ค่อยกล้าพูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า โดยปกติทั่วไปอ่ะคือหลังจากภรรยาหรือว่าผู้หญิงเนี่ยอ่าคลอดบุตรแล้วเนี่ยเขาจะมีช่วงระยะเวลาที่แบบว่า คือฟื้นฟูฮอร์โมนตัวเอง
อืม
ก็แบบว่าเขาจะเริ่มแบบเขาจะไม่มีความรู้สึกอยากจะมีมีอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าช่วงมดลูกของเขาอะช่วงช่องคลอดของเขาจะแห้งแล้วก็ไม่มีไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเพราะฉะนั้นแบบเวลาเรา
อืม
ทางสามีเนี่ยทางทางพี่เนี่ยเออแบบว่า
อืม
มีความต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้สึกไม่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 อยากจะมีด้วยเพราะว่า
อืม
แห้งไงเออช่วงช่องคลอดมันแห้งแล้วแบบว่า
ค่ะ ใช่
คือเวลามีทุกครั้งเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บเขาก็เลยไม่อยากมีอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็เป็นปัญหา คือมันเหมือนกับว่าเป็นปัญหาเล็กๆนะแต่แบบว่า
ใช่แต่ก็เป็นปัญหาทั้งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยเนาะ
ใช่ ใช่มันก็ทำให้แบบว่าเราคือรู้สึกอึดอัดอะรู้สึกไม่มีความสุขอะคือแบบว่าเวลาเขา
ค่ะ
บางครั้งเขาก็รักเราเออเขาก็เปิดโอกาสให้เราอ่ามีมีอะไรด้วยกันแต่แบบเขาจะรู้สึกเจ็บ
ค่ะ ค่ะ ใช
เราก็สงสารเขาเออมันเป็นอะไรที่แบบว่า
่
เอออึดอัดอะ
อึดอัด
อึดอัดเออแล้ว
จะบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กกับบอเล็ก
ใช่
ถ้าสะสม
ใช่
ใช่
ไปในระยะยาวอาจจะมีปัญหาได้
ใช
ใช่
นะคะ ฉะนั้นก็เลยแบบว่าลองแนะนำให้คุณภรรยาทานซินเดียแม่นบ่ค่ะ
่
ถูกต้องครับคือก่อนหน้าเนี้ยตัวตัวพี่เองก็เคยเล่าอยู่ในรายการแล้วว่าได้มีการใช้ตัวดีท็อกแล้ว
โอ้ ค่ะ
อือฮึ
ก็ตัวกาแฟ แต่พอหลังจากที่กระแสของการรับประทานซินเดียเนี่ย
ค่ะ
ดีมาก แล้วก็แบบว่ามีลูกค้าโทรคุยกับพี่ว่าเขาใช้แล้วได้ผลอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ก็คือได้รับความสนใจมากๆเลยในตัวซินเดรีย
เออ ใช่ ใช่ แล้วทางนั้นนี่คือแบบว่าพอภรรยาเขาได้ยินได้ยินจากที่พี่พูดคุยกับลูกค้าว่าใช้แล้วได้ผลใช้แล้วได้ผลดีเนี่ยเขาก็ ไหนเธอลองเอามาให้ฉันใช้บ้างสิ
อ่
อะไร
อืม
อะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ลองลองลองใช้ดู
า
ก็ปรากฏว่าแผงแผงแรกก็ได้ผลเลย
ค่ะ
ก็แบบว่าคือเขาก็รู้สึกว่า
อืม
อ่าเรื่องประจำเดือนอันเนี้ยแบบว่าไม่ปวด
ค่ะ
อันนี้คือจะเป็น step แรกเลยที่หลาย ๆ คนเขาทานกันแล้วได้เห็นผลก็คือเขาจะไปปรับมอไอฮอร์โมนในร่างกายก่อนเรื่องของประจำเดือนอะไรเงี้ยมาปกติ
ค่ะ
อ่าแล้วส่วนที่สองก็คือ อ่าเรื่องของช่องช่องคลอด <laughs> เริ่มเริ่มมีน้ำหล่อเลี้ยงเริ่มอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มรู้สึก
อ่า อืมก็เริ่มปกติมากขึ้น
ใช่
ก็คือเหมือนฮอร์โมนมันเริ่มค่อยๆดีขึ้นนั่นเองเนาะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเขาก็รู้สึกรู้สึก
ค่ะ
happy เวลา เวลามีภารกิจอะไรกันอะไรเงี้ยก็ก็ไม่รู้ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็ happy แล้วเนาะ
happy ครับมีความ
อืม
ใช่เพราะก่อนหน้านั้นมันก็ถือว่าเป็นปัญหาเนอะถ้า
สุขครับ
แม
อืมอื่
เกิดว่า
น
ม
บางบางคนเนี่ยหรือบางผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะไปแบบมีข้างนอกอะไรอย่างนี้ด้วยมัน
ใช่
อืม
ก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะคุณผู้ชมแต่อย่าง
ใช่
ค่ะ
นี้ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่มาถูกทางแล้วนะ
ใช่แล้วนอกจากนี้คือสิ่งที่ที่เขาได้ก็คือในเรื่องของผิวพรรณด้วย
โอ
อืม
คือแบบว่าพอเขาทานไปเนี่ยคือแบบ
้
เรื่องเรื่องของผิวพรรณเรื่องของ สิวฝ้ากระอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยมีหน้าคลีนมากเลยแบบว่า
ค่ะ
คือแบบ พอดูรูปร่างดูรูปดูตัวเขาดูผิวหน้าเขาอะคือเหมือนกับว่าเขาเขาย้อนวัยได้อะ
โอ
อืมไหนไหนอยาก
คือเหมือนเออเหมือน
้
ดูรูปมีรูป
ยังเด็ก อ่าให้ดู
ว้าวขนาดนี้โชว์กันสักหน่อยแน่นะคะคุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมดูบ้างไหมคะ
อ่าเนี่ยฮะก็
ค่ะ
อืมหน้าหน้ายังเด็กอยู่
ก็จะเป็นรูปที่
โอ
เลย
อ่าก็อายุประมาณสาม
้
สามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วนะครับ
นะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่
อืม
ซูมมองไกลๆสิรู้ว่านี่นะคะเป็นคุณแม่ลูกนึงแล้วนะนะคะหุ่นผิว
อืม <laughs> ลูกหนึ่งละลูกหนึ่งละ
ใช่ลูกหนึ่ง
พรรณยังแบบโอ้โห
ใช
แล้ว
่ ใช่
สวยนะคะ
ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกันก็ไปถ่ายรูปอ่าแล้วก็อ่าให้เขาถือผลิตภัณฑ์ให้ดูหน่อยอ่าบ้างฮะ
อืม ใช่ก็ถือว่าคุณภรรยานี่ก็คือพอใจ
ใช่พอใจ
ในผลตอบรับมากๆเลยแล้วก็คือยังทานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้เลยใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่ พอใจและได้ผลแล้วก็มายอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้ <laughs> อะไร
อ๋
อ่า
ประมาณนี้ครับ
อ
อ่าครับผม
นี่เลยนะคะเป็นความประทับใจนะคะของคุณภรรยาของพี่เอกของเขา
มีคร่าวๆประมาณนี้ครับ ใช่